สวัสดีครับ การบรรยายครั้งนี้จะเป็นการบรรยาย เนื้อหาในวิชาระเบียบวิธีเชิงตัวเลขสำหรับวิศวกร โดยอาจารย์ทศพลเขตเจนการนะครับ วันนี้จะเป็นการบรรยายเนื้อหาในบทที่สองนะครับ เรื่องการหารากของสมการนะครับ เริ่มต้นเนี่ยก็ ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าคำว่ารากของสมการหรือว่า root of equation เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ถ้าเอานิยามแบบสั้นๆตรงไปตรงมาเนี่ยก็คือ x ที่เป็นคำตอบของ fx เท่ากับศูนย์เนี่ยก็คือรากของสมการนะครับ ก็ ทีนี้อีกอีกมุมมองหนึ่งเนี่ย การหารากของสมการเนี่ยเราสามารถมองว่ามันเป็นการ พยายามแก้สมการก็ได้นะครับ จริงๆรากของสมการเนี่ย มันไม่ได้จำกัดแค่ สมการตัวแปรเดียวนะครับ มันจะเป็นการหารากของสมการหลายตัวแปรก็ได้นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือ ในหนึ่งหนึ่งสมการเนี่ยอาจจะมีรากของสมการเนี่ยหลายหลายอันก็ได้นะครับ สังเกต ภาษาอังกฤษที่เขาเขียนนะครับ ก็คือ root เขาก็เติม s นะครับ equation ก็เติม s เหมือนกันนะครับ ก็ เพราะนั้นก็แปลว่าสามารถหารากของสมการหลายสมการก็ได้ แล้วในสมการหนึ่งหนึ่งเนี่ยจะมีรากหนึ่งตัวหรือหลายตัวก็ได้อีกเหมือนกันนะครับ เป็นไปได้หมด ทีนี้ ที่บอกว่าอีกมุมมองหนึ่งก็คือการหารากของสมการเนี่ยมันเปรียบเสมือนการแก้สมการเนี่ยก็เพราะว่า ทุกสมการเนี่ยเราสามารถจัดให้มันอยู่ในรูป f(x) เท่ากับศูนย์ได้ทั้งหมด ถูกไหมครับ เพราะวิธีทำง่ายๆก็แค่ เอาตัวแปร เอ่อเอาตัวเลข ทั้งตัวเลขทั้งตัวแปรทั้งหมดเนี่ยย้ายไปอยู่อีกข้างหนึ่งของสมการใช่ไหมครับ แล้วก็ทิ้งให้อีกข้างหนึ่งเป็นศูนย์ไป เพราะฉะนั้นอย่างนั้นมันก็จะเข้ารูป f(x) เท่ากับศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็มาหาว่า x ที่ทำให้ f(x) นั้นเท่ากับศูนย์เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเรามองในเชิงกราฟิกเชิงรูปภาพเนี่ย สมมติเรามี ฟังก์ชันของเราหน้าตาแบบนี้นะครับ f(x) ของเราหน้าตาแบบนี้ รากของสมการก็คือตรงนี้ครับ จุดตัดแกน x นี่แหละ ก็คือจุดที่ จุด x ที่ทำให้ f(x มันเท่ากับศูนย์นะครับ หรือว่าเรียกว่าเป็นจุดตัดแกน x ก็ได้นะครับ เอาทีนี้ สมมติถ้าเป็นฟังก์ชันง่ายๆ อย่างที่เราเรียนตอนมัธยมเนี่ยนะครับ สมการควอดราติกธรรมดาเนี่ยนะครับ a x กำลังสองบวก bx บวก c เนี่ยเท่ากับศูนย์ ถ้าเราจะแก้ ด้วยวิธีเชิงวิเคราะห์เนี่ยก็แก้ได้ สองอย่าง นะครับ คือถ้าไม่แยกตัวประกอบก็ใช้สูตรสำเร็จนะครับ ที่เรียกว่าเป็น closed form formula เนี่ยนะครับ ก็แก้ออกมาได้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดมันเป็นสมการที่มันเริ่มซับซ้อนเงี้ยนะครับ เป็นฟังก์ชันอะไรที่มันยุ่งยากซับซ้อนแบบนี้เนี่ย บางทีบางครั้งเนี่ยมันอาจจะ ไม่มีสูตรสำเร็จในการแก้ หรือว่าแก้ด้วยวิธีเชิงวิเคราะห์เนี่ยไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเลี่ยงไปใช้วิธีอื่น จะใช้วิธีเชิงกราฟิก หรือจะใช้วิธีเชิงตัวเลขก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ อันนี้ในที่นี้เนี่ยเราจะพูดเฉพาะวิธีเชิงตัวเลขนะครับ การหารากของสมการเนี่ยเริ่มต้นเราจะพูดถึง สมการหนึ่งตัวแปรก่อนนะครับ ในวิธีการหารากของสมการเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ ก็คือกลุ่มแรกเราเรียกว่าเป็นกลุ่ม bracketing method นะครับ แล้วกลุ่มที่สองจะเรียกว่าเป็นกลุ่ม open method สองกลุ่มนี้เนี่ยต่างกันตรง การเลือกค่าเริ่มต้นนะครับ bracketing เนี่ยจะเลือกค่าเริ่มต้นมาสองค่า แต่มีข้อแม้ว่ามันต้องคร่อมคำตอบอยู่นะครับ พอเลือกสองค่าให้คร่อมคำตอบไว้เนี่ย เราก็จะบีบช่วงให้มันแคบลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเราได้คำตอบ ส่วนวิธี Open เนี่ยเราจะเลือกค่าเริ่มต้นแค่หนึ่งค่า แล้วใช้วิธีการคำนวณซ้ำแบบวนรอบเนี่ยวนจนกระทั่งคำตอบมันวิ่งเข้าหาคำตอบ นะครับ ก็ ลักษณะที่มันวิ่งเข้าหาคำตอบเนี่ย มันจะมีภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ เรียกว่าเป็น ใช้คำว่า convert นะครับ ก็ถ้าเกิดมันลู่เข้าหาคำตอบเราก็จะใช้คำนี้นะครับ ใช้คำว่า convert หรือ convergent เนี่ยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันลู่ออกจากคำตอบคือไม่เข้าหาคำตอบนี่เราใช้คำว่า diverge นะครับ ก็ อ่ะมันก็ bracketing กับ open เนี่ยต่างกันอย่างนี้นะครับ เลือกค่าเริ่มต้น จำนวนไม่เท่ากันนะครับ แล้วลักษณะวิธีการมันก็ ต่างกันอยู่ bracketing ใช้วิธีบีบค่าเข้าเข้ามาให้แคบลง ส่วน open method ที่ใช้วิธีวนนะวนคำนวณวนซ้ำจนกระทั่งวิ่งเข้าหาคำตอบ คราวนี้กลุ่มแรกที่เราจะพูดถึงนี่ก็คือกลุ่ม bracketing นะครับ ก็จะมีอยู่สองวิธีที่จะพูดถึงนะครับ คือ bisection กับ false position นะครับ หลักการทั่วๆไปของทั้งสองวิธีนี้เนี่ยจะคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็คือเริ่มต้นเนี่ยเราจะต้องเลือกค่าเริ่มต้นของ ในการคำนวณค่า x เนี่ยขึ้นมาสองค่านะครับ ข้อแม้ก็คือเราต้องเลือกให้มันคร่อมคำตอบถูกไหมครับ คือเลือกให้มันคร่อม จุดที่ fx เท่ากับศูนย์เนี่ย ทีนี้เราจะเลือกเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันคร่อมคำตอบแล้วนะครับ ก็ให้ดูอย่างนี้ครับ คือให้เลือก x ขึ้นมาแล้วดูว่า ฟังก์ชันของ x คู่นั้นเนี่ยมันเป็นบวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งหรือไม่นะครับ ถ้าเลือก x มาแล้วฟังก์ชันของ x คู่นั้นเนี่ยมันเป็นบวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งก็แปลว่า x ที่จะทำให้ fx เท่ากับศูนย์เนี่ยมันจะอยู่ระหว่างนั้นนะครับ ก็ยกตัวอย่างครับอย่างเงี้ยนะครับ เรารู้ว่ารากต้องอยู่ตรงเนี้ยนะครับ สมมติเราเลือก x เริ่มต้นขึ้นมาคู่หนึ่งตรงนี้นะครับ ปรากฏว่า x ทางซ้ายได้ค่าฟังก์ชันออกมาเป็นลบถูกไหมครับ x ทางขวาให้ค่าฟังก์ชันออกมาเป็นบวก ก็แปลว่าเป็นบวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งก็ x คู่นี้จะต้องเข้าคำตอบนะครับ เพราะว่ามันจะมี fx เท่ากับศูนย์อยู่ระหว่างนั้นนะครับ ก็วิธีดูดูแบบนี้นะครับไอตัว x สองตัวที่เราเลือกขึ้นมาเป็นค่าเริ่มต้นเนี่ย เราจะเรียกมันว่าเป็น เอ็กซ์ แอล กับ เอ็กซ์ ยู นะครับ คือค่าขอบล่างกับค่าขอบบนนะครับทีนี้ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของวิธี bisection ที่เป็นวิธีแรกนะครับ จะขออธิบายลักษณะของรากของสมการที่เรามักจะพบเห็นอยู่เป็นกรณีส่วนใหญ่นะครับ เอาอย่างกรณีแรกเนี่ยก็คือถ้าเราเลือก เอ็กซ์ แอล กับ เอ็กซ์ ยู มาคู่หนึ่งละ แล้วปรากฏว่า เอฟ เอ็กซ์ แอล กับ เอฟ เอ็กซ์ ยู เนี่ยมันดันมีเครื่องหมายเดียวกันนะครับ ถ้าเราเจอกรณีนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยระหว่าง เอ็กซ์ แอล กับ เอ็กซ์ ยู คู่นั้นเนี่ยจะมีคำตอบเป็นจำนวนคู่หรือไม่มีเลยนะครับ ก็อธิบายได้รูปภาพแบบนี้นะครับ สมมุติผมเลือก เอ็กซ์ แอล กับ เอ็กซ์ ยู ขึ้นมานะกลายเป็นบวกทั้งคู่นะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าจะต้องมีคำตอบเป็นจำนวนคู่คล้ายๆอย่างนี้นะครับ หรือไม่มีคำตอบเลยนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่เราเลือก F เลือก เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ ยู มาคู่หนึ่งแล้ว แล้วปรากฏว่า เอฟ เอ็กซ์ แอล กับ เอฟ เอ็กซ์ ยู เนี่ยมีเครื่องหมายตรงข้ามกันคือเป็นบวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่ง กรณีนี้เนี่ยมันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมีจำนวนคำตอบที่เป็นจำนวนคี่นะครับ ก็อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเลือก x L กับ x u ขึ้นมา แล้วเราได้ฟังก์ชันเป็นลบตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่งแบบนี้นะครับ ก็แปลว่ามันก็จะมีคำตอบเป็นจำนวนคี่ ก็คืออย่างรูปนี้ก็จะมีหนึ่งคำตอบ อย่างรูปนี้เนี่ยเลือก x มาได้ fx เป็นลบตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่ง ระหว่างนั้นจะต้องมีจำนวนคำตอบเป็นเลขคี่ก็คืออย่างเงี้ยก็จะมีสามตัวนะครับ แต่ถามว่ามันเป็นอย่างนี้เสมอไปไหมนะครับ ก็ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ มันจะมีกรณียกเว้นเหมือนกันอย่างเช่นอย่างนี้นะครับ อันนี้เราเลือก เอ็กซ์ แอล ขึ้นมา เอ็กซ์ ยู ขึ้นมา ปรากฏว่าเป็นลบตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่งถูกไหมครับ ถ้าเข้ากรณีนั้นเนี่ยจริงๆจำนวนคำตอบต้องเป็นเลขคี่ แต่ปรากฏว่าเป็นไงครับ มีรากของสมการแค่หนึ่ง สอง แค่นั้นเองก็เป็นเลขคู่ไป หรืออย่างอีกรูปหนึ่ง เอ็กซ์ แอล ให้ฟังก์ชันเป็นลบ เอ็กซ์ ยู ให้ฟังก์ชันเป็นบวก ก็เป็นบวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งนะ มันควรจะเป็นมันจะควรจะมีจำนวนรากเป็นจำนวนคี่ ก็ปรากฏว่าก็มีแค่สองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวข้อสรุปตรงนี้นะครับ กับข้อสรุปตรงนี้มันก็จะเป็นกรณีส่วนใหญ่เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้สิ่งที่เรา จะต้อง เข้าใจในวิธีกลุ่ม bracketing ก็คือว่า ของเราจะเข้ากรณีนี้ถูกไหมครับคือเราถูกบังคับ ด้วยเงื่อนไขของวิธีว่าเราต้องเลือก xl xu ให้ฟังก์ชันเนี่ยมันมีเครื่องหมายตรงข้ามกันนะครับ มันก็จะเข้าข่ายที่จำนวนคำตอบเนี่ยเป็นเลขคี่ ซะเป็นส่วนใหญ่แต่ทีนี้อ่ะถ้ามันมีคำตอบเดียวอย่างเงี้ยไม่เป็นไรวิธีมันจะบีบบีบเข้าหากันเรื่อยๆเนี่ยจนกระทั่งได้คำตอบตัวนี้ แต่ถ้าเราเลือกอันนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเกิดเราเลือกอ้าว x ให้ f x l กับ f x u เป็นลบตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่งแบบนี้เนี่ย เวลาเราใช้วิธีในกลุ่ม bracketing เนี่ยมันก็จะบีบช่วงเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับบีบเข้ามาเรื่อยๆ อันนี้เราจะบอกไม่ได้ว่ามันจะไปตกรากไหน นะครับ ในทางคณิตศาสตร์เนี่ยอย่างฟังก์ชันนี้เนี่ยมันจะมีรากของสมการอยู่สามค่า แต่ในงานวิศวะจริงๆเนี่ยบางที คำตอบที่ใช้ได้จริงๆมันจะมีรากเดียวนะครับเพราะฉะนั้นการนี้เวลาเราพิจารณาในการเลือกค่าเริ่มต้นเนี่ย ว่าช่วงของคำตอบมันควรจะอยู่ตรงไหนเนี่ยคราวนี้เราต้องอาศัยความรู้อาศัยประสบการณ์ ในงานวิศวกรรมนั้นๆที่เรากำลัง คิดเลขอยู่เนี่ยนะครับว่าคำตอบมันควรจะอยู่ช่วงไหน นะเราจะได้เลือกเราจะเลือกคู่ที่มันคล่อมช่วงที่ควรจะเป็น นะเวลามันบีบเข้ามามันจะได้บีบหาคำตอบที่ที่มันควรจะเป็น ถ้าเราเลือกกว้างเกินไป ถึงแม้มันจะเข้าเงื่อนไขของวิธีก็จริงนะครับก็คือเป็นฟังก์ชันให้ฟังก์ชันที่เป็นบวกตัวลบตัวเนี่ยแต่ว่า พอมันบีบเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้วิ่งหารากที่เราอยากได้มันกลับอาจจะไปวิ่งหาตัวนี้หรือวิ่งหาตัวนี้ก็ได้นะก็ก็อันนี้ต้องระวังนะครับ ก็ต้องอาศัยความรู้ในงานวิศวกรรมนะครับอาศัยประสบการณ์เอานะครับ ก็ เดี๋ยวการบรรยายครั้งถัดไปเนี่ยก็จะเริ่มเข้าเนื้อหาของวิธี bisection นะครับ